พี่รู้ไหม
อืม
วันนี้ฉันเข้าไปในเมือง
เออ
ไปบอกพระองค์ท่านชเวลองขอฟ้าหญิงสีเมืองเป็นคู่แต่งงานพระองค์ท่านตอบตกลง
โอ้โหเป็นมหากรุณา
แต่ว่ามาสวยยานะสิมันมาจากไหนไม่รู้ไปกราบทูลพระองค์ท่านบอกว่ามันเป็นเมียของชเวงศักดิ์พระองค์ท่านชเวลองโกรธยิ่งนะสั่งประหารชีวิตลูกเราแล้วพี่ ฉันจะทำยังไงดีฮะ
มาขินเอ้ยเรื่องนี้นะมีทางออกแต่ถ้าพี่บอกกับมะขินแล้วมะขินต้องใจเย็นๆนะ
ทำไมอ่ะมันมีทางไหนที่บอกมาเลย
ก็นี่มันเรื่องคอขาดบาดตายแต่พี่บอกมะขินไปแล้วกูจะตายหรือเปล่าก่อน
คุณพี่จะตายทำไมอะฮะมีทางไหนจะพี่พี่ไรทำไม
มะขินไม่โกรธนะ
ไม่กอด
ถ้าไม่โกรธ คนที่ทำมาสวยยาท้องไม่ใช่ชเวงศักดิ์แต่เป็นพี่เองจ้า อุ้ยอารมณ์ดีด้วยไม่โกรธ
เฮ้ยชเวงศักดิ์ไม่ได้ทำ
อืม
แต่แซ่ทำ
แสทำเอง
อ๋อ ศักดิ์ไม่ได้ทำนะแม่ไอ้แซ่มันทำไอ้แซ่ไอ้สัตว์
ใจดี
เป็นยังไง ลุกแล้วเนี่ยลุก
ที ทีทีเดียวเจดีหลุดเลย
จะไปไหนจะไปไหน
ตัวเล็กๆนี้นะครับ
อ่ะ ให้โอกาสจะถอดหรือว่าจะยังไง
เอาจริงๆว่ากำลังเยอะ
จะถอดไหม มามาช่วย
โอ้เอกลักษณ์ โอ้เอกลักษณ์แย่แล้วครับ โอ้ ดูเอกลักษณ์จะสู้ได้ไหมนี่เสียทองก้มหัวไม่ยอมเสียผัวให้ใคร นี่ โดนเมียตี
อ๋ออยากจะไป
สมน้ำหน้า
อยากจะไป อายเขาไหมอายเขาไหม มา พอ เบิร์ดคำสิว่าว แก่แล้วแก่เลยแก่กะโหลกกะลาทำแบบนี้ได้ไง คุณพี่ คุณพี่ต้องเข้าเมืองเลยนะ โอ้โหใครล่ะ เกี่ยวอะไรกับเขาคุณพี่นี่แหละมีเมียน้อยทำไม โอ้ยจะตะโกนทำไมเนี่ยฮะเอ้าเดี๋ยวเส้นสมองแตกไม่มีใครช่วยนะ นี่เอกลักษณ์
โอ้ยกู
ลุกลิ้งไปเลย
ทำไมเป็นอย่างนี้ไปได้เนี่ยฮะทำไมเธอถึงได้ใจร้ายใจ
จากมาตรฐานลิเกไทยนะครับ
เนี่ยคุณพี่บอกแล้วก็ต้องใส่อย่างนี้แหละค่ะ
โดน
เอานั่งเก้าอี้ด้วย
โดนระยะมณีล่อซะแล้ว
นั่งเก้าอี้
เออ
อืม สวยงาม
ได้อยู่แบบนี้
ยังรออยู่
กูไม่น่ามาเลย
จะไปไหน ไปบอกเลยว่าเป็นผัวมาสวยา
จะไปบอกให้จ้ะแต่ขินไม่โกรธแล้วนะ
ทำไม
อย่าทำแบบนี้อีกนะ
ค่ะ
เปลี่ยนก็
นั่นแหละ ภูชี้ฟ้า เนี่ยทะเลหมอกแบบเนี้ยริมแม่น้ำโขงเหมือนกัน
โอ้
จังหวัดเชียงราย
จ้า ที่นี่เดี๋ยวทางจังหวัดเขาจะเริ่มมาปรับปรุงใหม่นะคะเปลี่ยนแปลงสกายวอล์กใหม่
เหรอ ทำไมอ่ะ
ก็ถึงเวลาแล้วค่ะ เพราะว่ากระจกอะไรก็ต้องเปลี่ยนใหม่หมดค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ทำเปลี่ยนทำเลต่างๆด้วย
มันเสื่อมเหรอ่ะ อืม
เพราะว่าเขาเปิดมานานแล้วแห่งแรกของประเทศไทย
วัดผาตากเสื้อนี่ดูวิวนี่วิวหลักล้าน ริมแม่น้ำโขงนะ ทะเลหมอกจางไปเรื่อยๆลมมันพัดไป